สิ่งที่จะเปลี่ยนไปมากที่สุดในการเดินทางไปประเทศไทยครั้งแรกของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่ง 100% เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ นอกจากจะไม่เห็นขยะบนชานชาลาสถานีรถไฟฟ้าแล้ว ยังได้ยินเพียงเสียงลมเท่านั้น พอเห็นภาพนั้นฉันก็เผลอและจ้องมองหน้าจอสมาร์ทโฟนของตัวเองอีกครั้ง ชื่อของฉันคือพิมพ์ดาว ฉันทำงานเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ที่นิวยอร์กท่ามกลางชีวิตที่เร่งรีบฉันพบว่าตัวเองมัวแต่นั่งดูโซเชียลมีเดียและคิดถึงแต่ว่าครั้งต่อไปอยากจะไปเที่ยวที่ไหนวันนั้น ฉันไปเจอเทรดหนึ่งบนทวิตเตอร์เกี่ยวกับสิ่งที่น่าประหลาดใจในการเดินทางไปประเทศไทยครั้งแรกผู้โพสต์เป็นชายชาวแคนาดาที่วางแผนจะไปประเทศไทยครั้งแรกในฤดูร้อนเขาถามว่า อะไรคือสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดเมื่อคุณได้ไปประเทศไทยจริงๆคำถามสั้นๆนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีเรื่องราวประสบการณ์หลั่งไหลเข้ามาจากทั่วทุกมุมโลกในช่องคอมเมนต์สิ่งที่ผู้คนหลายร้อยคนพูดเป็นเสียงเดียวกันไม่ใช่วัดอรุณ ไม่ใช่พระบรมมหาราชวัง หรือวัดวาอารามอันงดงาม แต่กลับเป็นชีวิตประจำวันบางคนประหลาดใจกับห้องน้ำที่สนามบิน บางคนประทับใจกับย่านที่อยู่อาศัยที่เงียบสงบ บางคนซาบซึ้งกับการบริการของพนักงานร้านค้าสำหรับฉันแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยเลย ประเทศไทยเป็นประเทศที่พิเศษขนาดนั้นเลยเหรอฉันคิดพลางอ่านโพสต์ไปเรื่อยๆมันไม่ใช่คู่มือการเดินทางแต่เป็นบันทึกของความประทับใจเงียบๆที่ยังคงอยู่ในใจของผู้คนราวกับว่าหลายคนถูกดึงดูดด้วยความงามที่มองไม่เห็นที่ประเทศไทยเปล่งประกายออกมาและก่อนที่ฉันจะรู้ตัวความปรารถนาที่จะไปประเทศไทยก็เริ่มงอกเงยขึ้นอย่างเงียบๆจากส่วนลึกของหัวใจของฉันสิ่งที่ฉันเกือบจะอุทานออกมาเป็นครั้งแรกคือโพสต์เกี่ยวกับห้องน้ำซึ่งน่าประหลาดใจมากห้องน้ำที่ฉันเข้าเป็นครั้งแรกหลังจากลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิเหมือนกับโรงแรมหรูเลยผู้เดินทางจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปหรือเอเชียต่างก็ตอบสนองต่อคำพูดนี้ทีละคนเสียงที่เห็นด้วยว่าฉันก็เหมือนกันไม่หยุดนิ่งตอนแรกฉันรู้สึกว่ามันเหมือนเรื่องตลกแต่เมื่อฉันอ่านต่อไปฉันก็เข้าใจว่าความคิดเห็นนั้นเริ่มจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆโถสุขภัณฑ์สะอาดเอี่ยมมีระบบชำระอัตโนมัติและแม้แต่กลิ่นหอมอ่อนๆผู้หญิงคนหนึ่งกล่าวว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้รับความเคารพฉันหรี่ตาและจ้องมองหน้าจอฉันไม่เคยจินตนาการเลยว่าจะมีประสบการณ์ที่น่าประทับใจเช่นนี้ในห้องน้ำสนามบินห้องน้ำสาธารณะในอเมริกาที่ฉันรู้จักมีแต่ประตูที่มีช่องว่างมากมายล็อกที่คลอนแคลนและความสะอาดที่พอจะรักษาไว้ได้ด้วยกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อมันไม่ใช่พื้นที่ที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยแต่ห้องน้ำสนามบินของประเทศไทยดูมันจะแตกต่างออกไปมันเหมือนกับการเริ่มต้นของการต้อนรับฉันอดไม่ได้ที่จะพยักหน้ากับความคิดเห็นนั้นเมื่อพูดถึงสนามบินมันคือหน้าตาของประเทศที่นักเดินทางจะได้สัมผัสเป็นอันดับแรกการได้อ่านประสบการณ์นี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิทำให้ฉันคิดว่าแม้แต่ห้องน้ำเพียงห้องเดียวที่สนามบินในประเทศไทยก็ยังแสดงออกถึงความรู้สึกยินดีต้อนรับผู้มาเยือนและไม่เพียงเท่านั้นยังมีผู้ใช้รายหนึ่งกล่าวว่าผัดไทยที่กินที่ร้านอาหารในสนามบินอร่อยที่สุดในชีวิตและความคิดเห็นที่เพิ่มเติมว่าไม่ได้คาดหวังอาหารสนามบินเลยก็ได้รับหลายมากมายอีกคนหนึ่งโพสต์ว่า ข้าวแกงที่สนามบินอร่อยกว่าร้านหรูๆในเมืองซะอีกแถมยังถูกอีกด้วย ฉันประหลาดใจและคิดว่าห้องน้ำสะอาด อาหารอร่อย การต้อนรับที่อบอุ่นสิ่งเหล่านี้มักจะถูกพูดถึงเมื่อสิ้นสุดการเดินทางเท่านั้น แต่ในประเทศไทยความประหลาดใจเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ก้าวแรก ผู้หญิงคนหนึ่งเขียนว่า เมื่อฉันลงจากเครื่องบินและเริ่มเดิน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหันมาทางฉัน และยกมือไหว้อย่างนอบน้อมพอเห็นอย่างนั้น ฉันก็รู้สึกนึกได้ทันทีว่าตอนนี้ฉันอยู่ในประเทศไทยแล้วสินะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไหว้จริงเหรอ ฉันคิดอย่างนั้น แต่เมื่อได้อ่านว่านักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ก็มีประสบการณ์เดียวกันฉันก็เริ่มไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อสนามบินของประเทศไทยไม่ใช่แค่ประตูทางเข้าประเทศ แต่เป็นประตูสู่วัฒนธรรมการได้เห็นโพสต์เหล่านี้ทำให้ฉันคิด โดยไม่ได้ตั้งใจว่าที่สนามบินในประเทศของฉันจะมีการต้อนรับนักเดินทางแบบนี้บ้างไหม ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าครั้งสุดท้ายที่ฉันได้รับความประทับใจแรกที่ยังคงอยู่ในใจของใครบางคนนั้นอยู่ที่ไหนสำหรับฉันที่ไม่เคยไปประเทศไทย เทรดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวประสบการณ์การเดินทาง แต่มันเหมือนกับความรู้สึกที่ได้สัมผัสกับความเมตตาที่ไม่รู้จักที่อยู่ห่างไกลแต่ก็อบอุ่น และฉันก็ยิ่งหลงใหลในประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากเรื่องราวประสบการณ์ที่สนามบินกระแสของโพสต์ก็เปลี่ยนไปสู่ตัวเมืองของประเทศไทยอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันกำสมาร์ทโฟนแน่นขณะอ่านคำพูดตรงหน้าโพสต์จากผู้หญิงชาวสวิสคนหนึ่งดึงดูดความสนใจของฉันรูปภาพที่เธออัปโหลดคือภาพของย่านที่อยู่อาศัยที่เงียบสงบในกรุงเทพในความคิดเห็นเธอเขียนว่า ไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียว สนามหญ้าที่ได้รับการดูแลอย่างดีอยู่ริมทางเท้าที่สะอาดและสวนสาธารณะเล็กๆ ที่มองเห็นอยู่ไกลๆทุกอย่างอยู่ในระเบียบเรียบร้อยมันเหมือนกับฉากหนึ่งในภาพยนตร์แต่ก็รู้สึกอบอุ่นคำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกใจหายอย่างประหลาดเมืองที่สะอาดนั้นสะอาดแค่ไหนกันนะ ความเงียบนั้นเงียบขนาดไหนกันนะ ฉันที่อาศัยอยู่ในอเมริกาอาจจะคุ้นเคยกับชีวิตประจำวันที่ได้ยินเสียง แต่เสียงทีวีของเพื่อนบ้านเป็นเสียงในชีวิตประจำวันมากเกินไป สยามสแควร์และสุขุมวิทคึกคัก แต่อื่นๆ ก็เงียบสงบจนน่าประหลาดใจ ตอนกลางคืนตอนที่เดินไปรอบๆโรงแรมได้ยินแค่เสียงลมและเสียงแมลงเท่านั้น มีโพสต์แบบนี้เรียงรายอยู่หลายโพสต์ผู้ใช้รายหนึ่งเขียนว่า ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีสถานที่ที่อยู่ในเมืองแต่มีแต่เสียงธรรมชาติ และได้รับความเห็นด้วยมากมายในประเทศของเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะมีเสียงแตร เสียงตะโกนของใครบางคนคุณจะไม่มีทางพบความเงียบสงบถ้าคุณไม่แสวงหาแต่ในประเทศไทยสิ่งเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน ในโพสต์ยังมีเสียงที่บอกว่ารถกวาดถนนและรถในไซต์ก่อสร้างก็เงาวับราวกับรถจัดแสดงเมื่อมีคนเขียนว่า เหมือนกับรถจัดแสดงเลย ก็มีคนตอบกลับมาทันทีว่า ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ความประหลาดใจว่า แม้แต่รถเก็บขยะก็ยังสะอาดเหรอ ก็ตามมา สิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้น คือการชี้ให้เห็นว่าในประเทศไทยมีถังขยะน้อย แต่กลับไม่มีขยะตกอยู่บนถนน ไม่ได้สะอาดเพราะมีคนทำความสะอาดแต่สะอาดเพราะไม่มีใครทิ้งขยะ คำพูดนั้นทำให้ฉันสะดุดใจแน่นอนว่าเราใช้ชีวิต โดยคิดว่าจะมีคนเก็บกวาดให้แต่ถ้าไม่มีใครทิ้งขยะเลยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีสมมติฐานนั้นก็ได้ และมีคำพูดที่น่าประทับใจที่ใครบางคนเขียนไว้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำทุกอย่างอย่างถูกต้องแม้จะไม่มีใครมองอยู่ ฉันพึมพำในใจ ช่างเป็นนิสัยที่สวยงามอะไรเช่นนี้ หัวข้อสนทนาขยายไปถึงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นฝาท่อระบายน้ำมีลวดลายหลากสีสัน ลวดลายศิลปะ หรือแม้แต่ลวดลายประจำจังหวัดนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเขียนว่า ระหว่างการเดินทางฉันถ่ายแต่รูปฝาท่อระบายน้ำโดยไม่รู้ตัว ฉันเผลอยิ้มออกมาแต่ก็รู้สึกเข้าใจความรู้สึกนั้นอยู่บ้างประเทศที่ความสนุกสนานและความงามซึมซับไปทั่วทั้งเมืองเราไม่ค่อยตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ในชีวิตประจำวันมากนัก ผู้คนเดินอย่างเงียบสงบไปตามทิวทัศน์ที่ใครบางคนจัดเตรียมไว้อย่างพิถีพิถัน สิ่งนั้นอาจจะยังคงอยู่ในความทรงจำของนักเดินทางลึกซึ้ง กว่าทิวทัศน์ที่สวยงามใดๆ เมื่อฉันอ่านบทนี้จบฉันก็วางสมาร์ทโฟนลงบนหน้าอกและจ้องมองเพดานอยู่ครู่หนึ่งชีวิตประจำวันที่เป็นระเบียบเรียบร้อยเช่นนี้มีอยู่จริงหรือ นั่นคือความรู้สึกที่ซื่อสัตย์ของฉัน แต่คำให้การมากมายในเทรดก็ยืนยันความจริงอันเงียบสงบนั้นอย่างไม่เต็มใจ เมื่อฉันอ่านเทรดต่อไปฉันก็พบว่าหลายคนเริ่มตระหนักว่าความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันของประเทศไทย ไม่เพียงแต่มีประโยชน์ใช้สอยเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยความเมตตาอีกด้วยตัวอย่างเช่นโพสต์เกี่ยวกับร้านสะดวกซื้อเปิด 24 ชั่วโมงมี ATM ถ่ายเอกสาร จ่ายบิล ส่งของ และแม้แต่อาหารที่ปรุงสดใหม่ ตอนกลางคืนจู่ๆก็อยากกินข้าวผัดกับไข่ดาว เลยไปร้านสะดวกซื้อใกล้โรงแรมแล้วก็ซื้อได้จริงๆ แค่นั้นก็ประทับใจแล้ว นักเดินทางจากทั่วโลกต่างแสดงความเห็นด้วยและเห็นใจต่อโพสต์ดังกล่าวฉันเองก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการซื้ออาหารอุ่นๆที่ร้านสะดวกซื้อในอเมริกาอย่างมากก็ฮอทดอกเย็นๆ แซนด์วิชเหี่ยวๆ และขนมขบเคี้ยวจำนวนมาก แต่ในประเทศไทยคุณสามารถซื้ออาหารดีๆได้ตลอดเวลา นอกจากนี้สิ่งที่หลายคนพูดถึงเหมือนกันคือการบริการลูกค้าและสินค้ามีความสม่ำเสมอในทุกร้าน แม้จะไปเมืองที่ไม่รู้จักก็สามารถเข้าร้านสะดวกซื้อได้นั่นเป็นความรู้สึกปลอดภัยที่ยิ่งใหญ่มาก มีคนพูดแบบนั้นกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกัน ท่าทางที่แตกต่างกัน ความสับสนที่แตกต่างกันในแต่ละครั้งความเครียดในชีวิตประจำวันแทบจะไม่มีเลยในร้านสะดวกซื้อของประเทศไทย โพสต์นั้นน่าประทับใจมันไม่ใช่แค่ความสะดวกสบายความสามารถในการคาดการณ์ได้นำไปสู่ความสบายใจ และหัวข้อก็เปลี่ยนไปสู่การคมนาคมของประเทศไทยอย่างเป็นธรรมชาติ รถไฟฟ้ามาตรงเวลาไม่ใช่แค่ตรงเวลาเป็นนาที แต่ตรงเวลาเป็นวินาทีเลย เสียงประหลาดใจแบบนั้นดังขึ้นมาเรื่อยๆ รถไฟฟ้าไทยเป็นศิลปะไปแล้ว ผู้โพสต์ชาวฝรั่งเศสที่เขียนเช่นนั้นได้รับไลค์มากมาย สิ่งที่น่าประทับใจเป็นพิเศษในโพสต์คือเรื่องราวประสบการณ์เกี่ยวกับท่วงทำนองของสถานี ท่วงทำนองที่เล่นก่อนรถไฟฟ้าจะมาถึงจะแตกต่างกันไปในแต่ละสถานี และยังคงอยู่ในหูอย่างเป็นธรรมชาติขณะเดินทาง ท่วงทำนองที่ได้ยินบนรถไฟฟ้า BTS เมื่อเช้านี้ยังคงอยู่ในหัวฉันไม่หาย พอได้ยินท่วงทำนองของสถานีแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจที่จะพยายามตลอดทั้งวัน มีคอมเมนต์แบบนี้เรียงรายอยู่หลายคอมเมนต์มีคนบรรยายว่า แม้แต่เสียงในประเทศไทยก็ยังเป็นระเบียบ และฉันก็เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จริงและนักท่องเที่ยวคนหนึ่งยังเขียนอีกว่า ประกาศในสถานี เสียงปิดประตูรถไฟฟ้าใต้ดิน เสียงปิ๊บของเครื่องคิดเงินในร้านสะดวกซื้อทุกอย่างนุ่มนวลไม่ดังเกินไปแต่ก็ได้ยินชัดเจน ฉันคิดว่านั่นคือเหตุผลที่ไม่รู้สึกเครียด เมื่อฉันเห็นคำบรรยายนั้น ฉันก็คิดว่านี่แหละคือความสะดวกสบายที่ใส่ใจหากเป็นแค่ความสะดวกสบายประเทศอื่น ก็มีแต่ในประเทศไทยมันมีความเมตตาบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่ได้ถูกปฏิบัติต่อเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรแต่ถูกปฏิบัติต่อเหมือนเป็นมนุษย์นั่นคือความรู้สึกปลอดภัยที่ไม่เหมือนใครในพื้นที่สาธารณะของประเทศไทยที่ฉันเริ่มเข้าใจ และโพสต์จากชาวแคนาดาคนหนึ่งก็ยังคงอยู่ในใจฉันอย่างลึกซึ้ง ตอนที่ฉันอยู่ในประเทศไทย ฉันเห็นนักเรียนเดินทางไปโรงเรียนในเวลาเดียวกันทุกเช้า และคนทิ้งขยะตามเส้นทางเดิมทุกวันมันเป็นภาพที่ไม่คุ้นเคย แต่ก็มีจังหวะของชีวิตประจำวันอยู่แค่ได้มองดูสิ่งนั้น ฉันก็รู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด ฉันก็อยากเห็นทิวทัศน์แบบนั้นเหมือนกันสงบ เป็นระเบียบ และทุกวันดำเนินไปอย่างราบรื่นนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความแม่นยำของระบบขนส่งสาธารณะ แต่เป็นเรื่องที่ชีวิตประจำวันของผู้คนถูกจัดระเบียบให้มีความน่าเชื่อถือ และฉันก็คิดขึ้นมาโดยพลันว่าประเทศไทยอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายที่ความถูกต้องและความสะดวกสบาย แต่ให้ความสำคัญกับการที่ผู้คนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข ฉันเริ่มรู้สึกว่านี่คือ ความเมตตาทางวัฒนธรรมที่ไม่สามารถเลียนแบบได้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด ฉันเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศของเทรดเปลี่ยนไปทีละน้อย ตั้งแต่ช่วงนี้หัวข้อสนทนาเปลี่ยนจากความประหลาดใจในด้านการทำงาน เช่นความสะอาดของห้องน้ำและความแม่นยำของรถไฟฟ้าไปสู่ทัศนคติของผู้คน เรื่องราวประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันคนหนึ่งน่าประทับใจมาก ในคืนที่เขาไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิรถไฟฟ้าที่เขาวางแผนจะขึ้นถูกยกเลิก และเขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี จึงได้แต่ยืนนิ่งอยู่ในสนามบินเขากล่าวว่าเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ และป้ายประกาศภาษาอังกฤษก็อ่านยาก ในเวลานั้นนักธุรกิจชาวไทยสวมชุดสูทก็เข้ามาทักทายเขาเขากล่าวว่าแม้ภาษาอังกฤษจะไม่คล่องแต่เขาก็พยายามใช้สมาร์ทโฟนช่วยกันหาเส้นทางสำรอง และที่น่าทึ่งคือเขาไปส่งถึงสถานีเปลี่ยนรถ และยังสอนวิธีซื้อตั๋ว วิธีผ่านประตูตรวจตั๋ว และตำแหน่งของชานชาลา อย่างละเอียดอีกด้วย คนคนนั้นดูเหมือนจะยุ่งมาก แต่ก็ใช้เวลาอยู่กับฉันนานกว่า 30 นาที คำพูดที่เขียนไว้ท้ายโพสต์ซาบซึ้งใจฉันมาก เมื่อฉันพยายามให้เงินค่าตอบแทนด้วยความรู้สึกขอบคุณเขาก็ส่ายหัวเล็กน้อยและตอบว่า ไม่เป็นไรครับที่นี่ประเทศไทยครับการช่วยคนที่กำลังลำบากไม่จำเป็นต้องมีสิ่งตอบแทนอะไร และเขาก็จากไปอย่างเงียบๆแผ่นหลังของเขายังคงอยู่ในความทรงจำของฉันจนถึงตอนนี้ โพสต์นี้เต็มไปด้วยคอมเมนต์ที่แสดงความประหลาดใจและความประทับใจผู้คนจำนวนมากก็เล่าว่าตนเองก็มีประสบการณ์คล้ายๆกันผู้หญิงที่หลงทางในสถานีได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่เดินผ่านไปมา นักเรียนในชุดเครื่องแบบช่วยอธิบายเส้นทางเป็นภาษาอังกฤษให้คนที่กำลังลำบาก เพราะไม่เข้าใจแผนที่บนสมาร์ทโฟน และทุกคนก็เล่าว่าเมื่อพวกเขาพยายามให้คำขอบคุณทุกคนต่างก็ปฏิเสธที่จะรับมัน ฉันคิดขึ้นมาโดยพลันว่าฉันอาจจะไม่เคยเจอวัฒนธรรมที่ปฏิเสธที่จะรับความเมตตาแม้ว่าจะได้รับความเมตตานั่นไม่ใช่แค่ความสุภาพมันคือประเทศที่การช่วยเหลือเป็นเรื่องปกติฉันรู้สึกประทับใจกับสิ่งนั้นอย่างมาก และสิ่งที่น่าประหลาดใจอีกอย่างคือความเมตตานั้นไม่ได้เกิดขึ้น เพราะมีใครมองเห็นแต่เกิดขึ้นแม้จะไม่มีใครมองเห็นก็ตาม มีโพสต์หนึ่งกล่าวว่า ในซอยเล็กๆที่เชียงใหม่เด็กผู้ชายอายุประมาณ 5 ขวบกำลังเก็บใบไม้ที่ร่วงหล่นบนถนนและนำกลับไปวางไว้ในพุ่มไม้ใกล้ๆอย่างเงียบๆไม่มีใครบอกให้ทำเขาก็แค่ทำด้วยสีหน้าเหมือนเป็นเรื่องปกติ เรื่องราวนี้ได้รับความเห็นใจจากผู้ใช้ชาวต่างชาติจำนวนมาก และหลายคนก็รายงานว่า พวกเขาเคยเห็นสถานการณ์คล้ายๆกันภาพคนที่ทำความสะอาดอย่างเงียบๆในที่สาธารณะ เรื่องราวของหญิงชราที่รอไฟเขียวตลอดเวลาในที่ที่ไม่มีทางเท้า เมื่อถูกถามเหตุผลเธอก็ตอบอย่างอ่อนโยนว่า ถ้าฉันฝ่าฝืนกฎเด็กๆ ก็จะเลียนแบบใช่ไหมล่ะ ฉันได้เรียนรู้จากเทรดนี้ว่าการสั่งสมความใส่ใจผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนคือสิ่งที่สร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยในประเทศไทย ผู้ใช้คนหนึ่งสรุปว่า ในประเทศไทยสังคมที่ได้รับการจัดระเบียบอย่างพิถีพิถันเพื่อผู้อื่นมีอยู่จริงอย่างเงียบๆแต่แน่นอน และฉันคิดว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เยียวยาจิตใจของนักเดินทาง เมื่อฉันอ่านคำพูดนั้น ฉันก็ปิดหน้าจอสมาร์ทโฟนลงอย่างเงียบๆและถามตัวเองว่า ฉันจะพบความเมตตาแบบเดียวกันนี้ในเมืองที่ฉันอาศัยอยู่ได้ไหม ฉันจะปฏิบัติต่อผู้อื่นแบบนั้นได้ไหม คำถามนั้นยังคงอยู่ในหัวฉันอยู่พักหนึ่ง หัวข้อสนทนาได้เปลี่ยนไปสู่คำถามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นว่าทำไมคนไทยถึงสุภาพเรียบร้อยขนาดนั้น เด็กไทยเงียบมากตั้งแต่ยังเล็กใช่ไหม โพสต์แบบนั้นได้รับเสียงสะท้อนจากผู้ใช้ทั่วโลกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงชาวเยอรมันคนหนึ่งเขียนว่า ฉันตกใจมากที่เห็นเด็กอายุประมาณ 4 ขวบที่นั่งอยู่ข้างๆฉันในร้านอาหารกินอาหารกับแม่เงียบๆในประเทศของฉัน คงไม่มีใครประหลาดใจถ้าเด็กวัยนั้นวิ่งไปรอบๆร้าน ชาวอเมริกันคนหนึ่งเล่าเหตุการณ์ที่สถานีรถไฟฟ้า ฉันประหลาดใจมากที่เห็นเด็กชายคนหนึ่งสละที่นั่งให้ชายชราคนหนึ่ง เขายกมือไหว้ขอบคุณอย่างนอบน้อม และเมื่อถูกตอบกลับว่า ไม่เป็นไรครับ เขาก็ยืนตรงอย่างสง่าผ่าเผยการกระทำเช่นนั้นเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้นไม่มีใครแสดงความภูมิใจ และคนรอบข้างก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องปกตินี่มันไม่น่าทึ่งเหรอ ฉันกำสมาร์ทโฟนแน่นขึ้นเล็กน้อย และพยักหน้าในใจหลายครั้ง สิ่งที่นักเดินทางหลายคนประหลาดใจเป็นพิเศษ คือการปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องความสะอาดและการดูแลสถานที่ในโรงเรียนไทย ฉันได้ยินว่านักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลความสะอาดของโรงเรียนตอนแรก ฉันคิดว่าเป็นเรื่องตลกไม่น่าเชื่อว่าจะช่วยกันดูแลห้องเรียนที่ตัวเองใช้เอง คอมเมนต์จากชาวอิตาลีที่เขียนเรื่องนี้ได้รับคำตอบมากมายที่บอกว่าอยากให้มีในประเทศของฉันบ้าง การทำความสะอาดช่วยให้เกิดจิตสำนึกในการรับผิดชอบต่อสภาพแวดล้อมของตนเองนั่น อาจจะนำไปสู่การทำสิ่งต่างๆ อย่างถูกต้องแม้จะไม่มีใครมองเห็นเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ การวะ อีเคราะห์ที่ลึกซึ้งเช่นนั้นแพร่หลายไปในเทรดอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังแอบมองวัฒนธรรมเบื้องหลัง คำพูดจากนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนหนึ่งน่าประทับใจเป็นพิเศษ ในประเทศไทยการเป็นคนใจดีกับผู้อื่นเป็นเรื่องที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเรื่องปกติ ฉันคิดว่ามันไม่ใช่มารยาทธรรมดา แต่มันเป็นวัฒนธรรม ความเห็นอกเห็นใจกลายเป็นวัฒนธรรม ฉันกลั้นหายใจอย่างเงียบๆในสังคมของเราการกระทำที่ใจดีบางครั้งก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นคุณธรรมพิเศษ แต่เราเคยจินตนาการถึงโลกที่สิ่งนั้นมีอยู่จริงในชีวิตประจำวันหรือไม่ ในประเทศไทยการไม่รบกวนผู้อื่น การคำนึงถึงผู้อื่น และการปกป้องพื้นที่ที่ปลอดภัยร่วมกันสามสิ่งนี้ได้รับการปลูกฝังให้เป็นเรื่องปกติ และฉันก็มั่นใจว่าความปกติเหล่านั้นคือสิ่งที่ขับเคลื่อนจิตใจของผู้มาเยือน หน้าจอสมาร์ทโฟนยังคงแสดงเสียงของคนที่เคยเดินทางไปประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ฉันพบว่าตัวเองตามเทรดนั้นมาหลายชั่วโมงแล้ว แต่ฉันไม่ได้แค่อ่านผ่านๆเท่านั้น ในระหว่างนั้น ฉันรู้สึกว่าภายในตัวฉันกำลังเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยการเก็บขยะแม้จะไม่มีใครมองเห็น การเงียบในที่สาธารณะ การใส่ใจผู้อื่นเพื่อไม่ให้รบกวนพวกเขาสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การกระทำที่ยิ่งใหญ่แท้จริงแล้ว มันเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่มองไม่เห็น แต่การสั่งสมการกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้น คือสิ่งที่สนับสนุนชีวิตประจำวันที่เงียบสงบของประเทศนั้น และผู้คนที่ได้สัมผัสกับชีวิตประจำวันแบบนั้นก็ประทับใจจากใจจริง สิ่งที่ฉันเห็นไม่ใช่รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวมันเป็นบันทึกของผู้คนที่ประหลาดใจและประทับใจในความงามที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน คำพูดของผู้โพสต์คนหนึ่งยังคงอยู่ในใจฉัน สุดท้ายและความรู้สึกปลอดภัยก็คือสิ่งที่ผู้คนสร้างขึ้นมาใช่ไหม นั่นคือเหตุผลที่เมื่ออยู่ในประเทศไทย ฉันไม่รู้สึกแค่ว่ากำลังท่องเที่ยว แต่รู้สึกเหมือนได้รับความคุ้มครอง ในขณะที่ฉันอ่านประโยคนั้นน้ำตาก็เริ่มเอ่อขึ้นในดวงตาอย่างกระทันหัน เพราะฉันเองก็เคยรู้สึกอยากได้รับการปกป้องจากบางสิ่งบางอย่างหลายครั้งในชีวิตที่เร่งรีบของฉัน แต่นั่นอาจจะไม่ใช่การขอความช่วยเหลือจากคนพิเศษ แต่เป็นความรู้สึกที่อยากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้รู้สึกว่าสังคมโดยรวมใจดีกับตัวเอง มันแปลกที่ฉันไม่เคยไปประเทศไทย แต่กลับรู้สึกประทับใจได้มากขนาดนี้ แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาดและความมีระเบียบที่นักเดินทางทั่วโลกพูดถึง แต่ฉันถูกดึงดูดด้วยความเห็นอกเห็นใจและความซื่อสัตย์ที่เงียบสงบเบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นสังคมที่ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย โดยที่ไม่มีใครต้องเสียสละอะไรแต่ทุกคนแค่ใจดีขึ้นเล็กน้อยประเทศที่สิ่งนั้นหยั่งรากลึกในฐานะวัฒนธรรมนั่นคือภาพของประเทศไทยที่ฉันเห็นผ่านหน้าจอ ตอนนี้มักจะได้ยินคำพูดที่ว่าเมื่อออกเดินทางโลกจะเปลี่ยนไป แต่แม้จะยังไม่ได้ออกเดินทางโลกก็เปลี่ยนไปได้เช่นนี้ ตั้งแต่เมื่อเราประทับใจกับทิวทัศน์ที่ไม่เคยเห็นผ่านการเดินทางของใครบางคนโลกที่แตกต่างก็อาจจะเริ่มปรากฏในสายตาของเราแล้ว ฉันวางสมาร์ทโฟนลงอย่างเงียบๆและมองออกไปนอกหน้าต่างทิวทัศน์ยามค่ำคืนของนิวยอร์กยังคงสว่างไสวเหมือนเดิม แต่วันนี้มันดูแตกต่างไปเล็กน้อย ฉันจะไปประเทศไทยสักวันฉันคิดอย่างนั้นไม่ใช่แค่เพื่อเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยว แต่เพื่อสัมผัสความเมตตาอันเงียบสงบนั้นด้วยตาและใจของฉันเอง เพื่อพิจารณาวิถีชีวิตของฉันอีกครั้งเล็กน้อยในบรรยากาศนั้น และฉันจะต้องกลับมาที่นี่และพูดว่า ประเทศไทยไม่ใช่แค่ประเทศที่สะดวกสบายและสะอาด แต่เป็นสถานที่ที่ได้รับการห่อหุ้มด้วยความเมตตาอันเงียบสงบเป็นสถานที่ที่เยียวยาจิตใจ เป็นอย่างไรบ้างครับคะ หากคุณรู้สึกถึงเสน่ห์พิเศษบางอย่างในประเทศไทย โปรดบอกเหตุผลในคอมเมนต์ด้วยนะครับค่ะความงามอันเงียบสงบในชีวิตประจำวัน และความเห็นอกเห็นใจของผู้คนเป็นสิ่งที่จะยังคงอยู่ในใจลึกๆ ที่ไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้ หากวิดีโอนี้สะท้อนใจคุณแม้แต่น้อยโปรดกดติดตามช่องและกดไลค์ด้วยนะครับค่ะหวังว่าความประทับใจอันเงียบสงบที่คุณจะได้รับในการเดินทางครั้งต่อไปจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ